บ่มีผ่ามาเลยบอก
ลงไปลงไปลงไปพี่ปลื้มไป ระวังรถหายนะ เอ้ารถจมนะครับเพื่อนๆเฮ้ยลอยแล้ว เห็นกันไหมเออน้องโปรด เฮ้ยน้องโปรดอย่าจับนะ เฮ้ยมาแล้วเร็วเร็ว ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกห้วยหลวงทางลง300ขั้นโอ้โห ที่โหดที่สุดคือตอนขึ้นแน่เลยลงว่าโหดแล้วขึ้นโหดกว่าแน่เลย นู่นเหมือนเราจะเห็นก้นน้ำตกตรงนู้นแล้ว โอ้มีหาดทรายเต็มเลย
ใกล้ถึงแล้ว
เป็นหาดทรายเลย
ทะเลเลยอ่ะ
นู่นเป็นหาดทรายอยู่ข้างล่างเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับไม่มีน้ำตกลงมาปกติน้ำจะตกมาจากตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งพอดีเรามา แต่ยังมีน้ำให้เล่นนะเฮ้ย มีปลาเยอะเลย ถึงแล้วนะครับทุกคน นู่นไงพี่ปื้มอยู่นู่น ถึงแล้ว300ขั้นขาอ่อนแล้วปลาอะไร น้ำเย็นเหรอ เล่นไหวหรือเปล่า ปลาอะไร ใช่ปลาพวงไหม ใช่ปลาพวงไหมครับ โอ้ตัวเล็กๆตัวใหญ่ตัวกลางๆก็มี โอ้ยมี สระน้ำให้เด็กๆเล่น ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี มาเล่นกันดีกว่าน้ำ
ได้ปลาแล้ว
นู้นปลาฮะ
ได้ปลา
พูดเป็นจริง
ไม่พูดจับปลาได้แล้ว
ปลาอะไร
นี่
โอ้นึกว่าจับได้โธ่ นี่ไงเต็มเลยปลา เรามีเบ็ดตกปลามาด้วยไม่ใช่เหรอตกปลาดีกว่า เชื่อไหมครับที่นี่มีปลาหมึกมีปลา มีเต่าด้วยนะ มาได้ยังไงครับอยู่ในน้ำตกนะครับ นี่เต่าน้องโปรดตกได้หรือเปล่า เอ้ยมีใครตกได้ไหม
เมื่อกี้เห็นปลาว่ายผ่านหน้าด้วยอ่ะ
เหรอนี่ไงใช่เปล่าเต่าด้วยเยอะแยะมากมายเลย โอ้โหยืนเฉยไม่ได้เลยครับปลาตอด
เอาเต่า
นู่นปลาลอยไปนู่นแล้ว
ไข่แล้วอ่ะ เต่าไปวางไข่ เต่าไปวางไข่ตรงไหนก็ไม่รู้
อ้าวเต่าหายเหรอ เอาแล้ว ลอยมาแล้ว โอเคพ่อเดินไปเหยียบพอดี อย่าฝังมั่วนะลืมนะ ลืมเลยนะ
เต่า ไข่อยู่ตรงนี้
เหรอ ตอนนี้เด็กๆได้เป็นอาณาจักรแล้วนะครับโอ้โหมีรถดำไดโนเสาร์ด้วย รถดำไดโนเสาร์สำหรับใส่ทรายโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย นี่มือเราเหมือนอยู่กลางทะเลเลยนะครับรถคันนี้ดำน้ำได้หรือเปล่า ได้เหรอ
อันนี้โหมดดำน้ำอยู่แล้วไม่พังหรอก
จมแน่ๆเลยใส่ทรายเยอะอย่างนี้
อันนี้คือยางตันนะครับ
ยางตันเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไปอุ้ยไดโนเสาร์หมุนหัวได้ด้วยเหรอ
ได้
มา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 
ให้น้องใส่เสื้อไปเนี่ยมันเข้ากล้อง บ่มีผ้ามาเลยบอก
ลงไปลงไปลงไปพี่ปื้มไป ลงมาลงมา ว้าวเฮ้ยจมหรือลอยพี่ปื้ม โอ้โห คนจมน้องโปรดมาน้องโปรดมา อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะ พี่ปื้มรถจมหรือลอยปล่อยสิ ระวังรถหายนะ เอ้ารถจมนะครับเพื่อนๆเฮ้ยลอยแล้ว สายหกหมดเลย
แค่นิดเดียวอ่ะ
นู่นคือดงผีเสื้อ นู่นเต็มเลย นู่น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 ลองย่องไปนะเห็นไหมเต็มเลยเต็มเลย ดูดิมาเป็นแก๊งเลย ตัวเล็กๆก็มีนะเห็นกันหรือเปล่าครับนู่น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  เห็นกันไหม น้องโปรด เฮ้ยน้องโปรดอย่าจับนะ เฮ้ย <laughs> ดูดิบินรอบตัวเลยพี่ปื้มไป พี่ปื้มอยู่ในดงผีเสื้อ น้องโปรดเจอคอปเตอร์ด้วย โอ้โห ผีเสื้อก็เยอะนะครับธรรมชาติมาก แต่เสียดายครับวันนี้น้ำน้อยนะครับไม่มีน้ำตกให้เห็นเลยหุ้ยข้างในพ่อจะพาไปดูอีกมีหลายสีเลยนะน่ะ
น้ำตรงนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมีแอ่งน้ำตรงนี้ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า นี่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 พี่ปื้ม เฮ้ยมีผึ้งด้วยเต็มเลย ผึ้งมาเอากินน้ำหวานระวังผึ้งต่อยนะเด็กๆดูปลากันตรงนี้ชัดๆกันนะครับเพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่าปลาอะไร นี่นะครับเขาชอบตอดผู้ใหญ่นะโอ้โหดูสิ ลูกพี่โดนลุมแล้ว ปลาเยอะมาก เฮ้ยตัวใหญ่พี่ปื้มตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นไหม แล้วก็มีตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้นด้วยกระโดดคว้าเลย ครับ <laughs> โดนตัว
เดินเลยอย่างนี้เลย
<laughs> ห้ามจับนะโดนได้แต่ห้ามจับเลย
ปลาจะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย
นี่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 อุ้ยปลาขึ้นมากินขนมปลาขึ้นมากินขนม นี่นี่พี่ปื้มหยิบก้อนชิ้นนี้นี่ขนมตรงนี้ ล่อให้มันขึ้นมา มาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ปลาขึ้นมากินขนม เฮ้ยมาแล้วเร็วเร็ว <laughs> โอ้โหปลาเยอะจี ตอนนี้พี่ปื้มลงไปน้ำลึกครับเพื่อจับปลา ปลาอะไรรู้จักหรือเปล่า ปลาอะไรพี่ปื้ม ปลาอะไรครับ โอ้ยน้องโปรดไปลึกจังอ่ะ <laughs> มาเร็วมาเร็ว จับมือเลยจับมือ น้องโปรดไม่กลัวเลยนะครับแต่อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะ
ว่ายน้ำเกลือ
<laughs> พี่ปื้มได้ ปลาโลวาน่ามาแล้วฟูปลาตอดขาเจ็บมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเรียกว่าปลามังกร โอ้ยืนอยู่เฉยไม่ได้เลยนะครับเฮ้ย <laughs> ตีลังกาเลยเหรอ อย่าทำน้ำหยดลงไปสิ ฟอสซิลเราจะไม่สวย โบ๊ะเข้าไปเลย
ตรงไหนอะ
โบ๊ะเลยตบลงมา
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เอาโบ๊ะ ได้ไหม ยกขึ้น ได้ไหม โอ้โหได้แล้ว อ้าวน้องโปรดรถไฟล้อหักที่ไหนที่บ้านเราแล้ว ไม่ได้หักที่นี่หรอก พี่ปื้มเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆเลิกแล้วเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวเด็กๆกลับบ้านก่อนนะเด็กๆหนาวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนขึ้นด้วยนะครับเราจะไหวกันหรือเปล่า นี่คือตอนกลับนะครับ เหนื่อยไหมพี่ปื้ม
เลยอ่ะ
ถึง100 คันหรือยัง ยังไม่ถึงเลยใช่ไหม เราต้องสู้ เราต้องสู้ ไหวไหม ค่อยๆไป
ดูดิพี่เขาไม่สู้แล้วอ่ะ
ใช่ เราต้องค่อยๆไป ไม่งั้นเราจะเหนื่อยมาก
คนทำไม่ไหวแล้ว
โทษ no oh no
ดูเด็กคนข้างหลังไม่ถึงเลยอ่ะไม่มีใครตามมาเลยอ่ะ
คนข้างหลัง ใช่ เราเป็นผู้นำอยู่ พี่ไม่รอเราแล้ว หัวโค้งหัวโค้ง
ท้าแข่งกับพี่พูดท้าแข่งกับ
ไปเลย ขอลาก่อน เด็กๆถึงกันไหวจังพอแทบตายนะ ครบทุกคันหรือยัง
ครบแล้ว
โอ้
ถึงแล้ว
เราถึงเส้นชัยแล้ว ใครมาเป็นที่หนึ่ง
น้อง
พี่เป็นที่หนึ่งนะพี่ปื้มที่สอง
พี่พูดที่สองพ่อที่สามพ่อสุดท้ายเลยอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลย ตอนนี้กดถ่ายแล้วเนี่ย
อย่าถ่ายเลยอายเขา